อยากทำร้านนวดหน้าอยากเปิดร้านนวดความงามแบบครบวงจร จะเริ่มต้นยังไงดี เปิดแบบไหนให้ถูกกฎหมาย แล้วจะทำอย่างไรให้ร้านของเราทันยุคทันเทรนด์และตอบโจทย์ลูกค้ายุคนี้จริงๆ ที่โรงเรียนธัญญาณีสอนความงามเวลเนสและสปา สาขาเกาะช้าง ให้คุณมาเปิดประสบการณ์กับการเรียนแบบใหม่ที่มากกว่าความรู้ แต่คือประสบการณ์เปลี่ยนชีวิตที่นี่ คุณจะได้เรียนครบทุกศาสตร์ความงาม การนวดศีรษะผ่อนคลายลึก การนวดหน้าเพื่อความใสและยกกระชับ การขัดและพอกผิว ให้ผิวเนียนนุ่มสุขภาพดี การนวดสลายไขมันให้รูปร่างงดงาม สปามือสปาเท้า แว็กซ์ขน ทุกหลักสูตร ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุข เรียนจบรอรับใบประกาศ รับนวดได้แบบถูกกฎหมาย ใช้ยื่นเรื่องเปิดร้านได้ถูกต้องตามกฎหมาย และพิเศษ เราใส่ใจในพลังใจของผู้เรียน ด้วยกิจกรรมฮิวใจ แนว wellness ที่ช่วยให้คุณได้ผ่อนคลายลึกทั้งกายและใจ เพื่อส่งต่อพลังดีนี้ให้กับลูกค้าของคุณ เรียนกับเราไม่ใช่แค่เรียนเพื่อเปิดร้าน แต่คือการสร้างอาชีพที่มีคุณค่า ที่ทั้งสร้างรายได้และสร้างสุขให้ผู้คน โรงเรียนธัญญาณีสอนความงามเวลเนสและสปาเกาะช้าง สมัครเรียนตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรี โรงแรมที่พักค่ะ